สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่อง MR. Kai ครับจะมาพูดถึงนะครับเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา มีการจัดงานเปิดตัวซีรีส์ใหม่ล่าสุดครับนั่นก็คือซีรีส์อุลตร้าแมนโอเมก้าที่กรุงโตเกียว โดยซีรีส์นี้ครับจะเริ่มออกอากาศวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 9 โมงเช้าตามเวลาญี่ปุ่นครับ และจะมีการออกอากาศพร้อมกันเนี่ยหลายภาษาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในประเทศไทยเนี่ยครั้งนี้ครับเป็นครั้งที่ค่อนข้างจะพิเศษนะเพราะว่าฉายพร้อมกับทางญี่ปุ่นเลยคือวันที่ 5 กรกฎาคม แต่ว่าช่องทางฉายเนี่ย ในวันที่มีการจัดงานอีเวนต์แถลงข่าวเนี่ย ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้บอกมาแล้วว่าทาง TrueVisions Now เนี่ยได้ฉายทั้งไทยและซับไทยครับ แต่ทางช่องทางอื่นเนี่ยยังไงก็ต้องรอทางฝ่ายไทยเนี่ยแถลงออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ในงานเปิดตัวครั้งนี้ครับมีนักแสดงหลักมาร่วมขึ้นเวทีนะครับได้แก่ คอนโดโชริครับรับบทเป็นโอชิดะโทราโตะอุลตร้าแมนโอเมก้าโยชิดะ ฮาเรโตะรับบทเป็นโฮชิมิโคเซ คุโด อายาโนะรับบทเป็นอิชิโดอายุมิ และผู้กำกับครับทาเคอิมาซายะ เมื่อถูกถามถึงความรู้สึกครับคอนโดก็เล่าว่าก่อนหน้านี้ผมไปร่วมงานส่งไม้ต่อกับอุลตร้าแมนอาร์ค แต่วันนั้นผมขึ้นเวทีคนเดียว วันนี้ผมได้ยืนร่วมกับทีมอุลตร้าแมนโอเมก้ารู้สึกมีความสุขมากๆครับ แต่ว่ามีเหตุการณ์น่ารักน่ารักครับเกิดขึ้นกลางงานครับ ระหว่างที่โยชิดะเนี่ยกำลังพูด คอนโดเนี่ยสังเกตว่าเชือกรองเท้าของเขาเนี่ยหลุดเลยก้มไปผูกใหม่ครับทำให้โยชิดะเนี่ยแซวออกมานะครับว่าเฮ้ยคุณผูกรองเท้าอะไรตอนที่ฉันพูดล่ะ ทั้งฮอหัวเราะกันลั่นเลยครับก่อนที่โยชิดะเนี่ยจะบ่นแบบขำๆครับว่าจนลืมไปเลยว่าจะพูดอะไรคอนโดเลยหันไปตอบแบบเขินๆครับว่า ช่วยผ่อนคลายขึ้นใช่ไหมล่ะโยชิดะก็ยิ้มตอบครับว่าจริงครับช่วยผ่อนคลายตื่นเต้นได้เยอะเลยคอนโดยังเผยความในใจครับว่าเขาผูกพันกับอุลตร้าแมนมาตั้งแต่เด็ก ตอนผมเด็กๆเนี่ยผมเล่นกับของเล่นอุลตร้าแมนมาตลอดเลย ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งผมจะได้มาเป็นอุลตร้าแมนจริงๆ เขาเผยว่าตัวละครที่เขาชอบที่สุดคืออุลตร้าแมนทีก้าและอุลตร้าแมนไดนาครับ การได้เป็นฮีโร่แนวโทคุซัตสึเป็นความฝันของผมมาโดยตลอด แต่พออายุเข้าเลข 3 ผมก็คิดว่าคงไม่มีโอกาสแล้ว และดูตอนนี้สิครับ พอผมยอมแพ้ไปกลับได้โอกาสจริงๆ เลยยิ่งซึ้งเข้าไปอีก ผมอยากส่งข้อความถึงตัวเองในวัยเด็กครับ รวมถึงตัวเองในวัย 20 ที่เข้าวงการนี้ว่า ถ้านายไม่หยุดฝันมันจะเป็นจริงได้ในที่สุด ในงานนี้ครับมีการแสดงสดเพลงประกอบด้วยนะครับ ได้แก่เพลงเปิดครับที่มีชื่อว่า Bright Eye ร้องโดย แอด เพลงจบของครึ่งแรกครับ มีชื่อว่า Missing Link ร้องโดยมินนารินครับ featuring กับแอด ซึ่งมินนารินเนี่ยเป็นคนไทยหนึ่งเดียวครับที่ได้ร่วมงานกับทีมอุลตร้าแมนโอเมก้าครับซึ่งเป็นความภูมิใจของคนไทยมากๆ เรื่องย่อซีรีส์อุลตร้าแมนโอเมก้าครับโลกที่ไม่มีทั้งฮีโร่และไม่มีทั้งสัตว์ประหลาดอยู่ๆก็มีสิ่งมีชีวิตจากท้องฟ้าตกลงมาเขาคือโอเมก้าสิ่งมีชีวิตจากอวกาศที่สูญเสียความทรงจำทั้งหมดมีเพียงอาวุธทรงบูมแมลงสีแดงชื่อว่าโอเมก้าสลักเกอร์เป็นสัญลักษณ์ เขาปรากฏตัวในรูปร่างมนุษย์และถูกตั้งชื่อว่าโซลาโตะเขาพยายามทำความเข้าใจมนุษย์และเรียนรู้วัฒนธรรมของโลกอย่างใสซื่อแต่ในขณะเดียวกันความทรงจำที่หายไปเริ่มกลับมาในรูปแบบของคำว่าไคจูเมื่อไคจูตัวแรกปรากฏตัวโซลาโตะก็รู้สึกถึงหน้าที่บางอย่างโดยสัญชาตญาณและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนโอเมก้าเพื่อต่อสู้ด้วยพลังและความเร็วแบบคมกริบขณะที่ฝั่งมนุษย์เองก็เริ่มพยายามค้นหาความจริงว่ายักษ์แดงปริศนาที่สู้กับสัตว์ประหลาดนั้นคือใครกันแน่สุดท้ายเมื่อมนุษย์กับเอเลี่ยนเริ่มเข้าใจกันและร่วมมือกันจุดเชื่อมโยงระหว่างโซลาโตะกับโคเซก็เริ่มก่อตัวกลายเป็นบัดดี้ที่เข้าใจกันอย่างลึกซึ้งซีรีส์นี้ตั้งคำถามสำคัญครับว่าทำไมอุลตร้าแมนถึงต้องปกป้องโลกและจะพาเราไปหาคำตอบผ่านความสัมพันธ์ระหว่างสองคนจากต่างโลกและมนุษย์โลก ภายในงานครับยังมีการเปิดตัวสัตว์ประหลาดผู้เป็นพวกเดียวกับอุลตร้าแมนโอเมก้าซึ่งคอยช่วยเหลือเขาครับได้แก่เลคิเนสเมตาโอไคจูตัวแรกของโคเซมีพลังจิตย้ายหินลอยได้และมีนิสัยขี้เล่นเป็นมิตรไทกาออน เมตาโอไคจูตัวที่2แข็งแกร่งว่องไวนิสัยกล้าหาญครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MR. Kai ครับและพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ